สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบผมครั้งนะครับในเกม Star Citizen 4.4 นะครับกับยานลำใหม่นะครับเป็น starter ลำใหม่ของ patch นี้นะครับในช่วง Expo ก็คือยาน RSI Salvation นะครับ พวกผมนะครับหรือผมก็ได้เรียกมันว่ายานเห็บหมานะครับเป็นนอกจากเห็บหมาเฮลาเราจะมีเห็บหมาตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า มันใช่เลยแหละ <laughs> มันตัวเล็กมากนะครับ โอเค แล้วไอยาน Salvation คืออะไร ยาน Salvation ก็คือตามชื่อเลยคือยาน Salvage นะครับ คือยานย่อยซาก แล้วก็ใช้ repair ต่างๆได้ มั้งนะ มั้งไว้ก่อน เพราะตอนนี้มันยัง ไม่มี system มาจึงพูดได้ไม่เต็มปาก แต่ Salvage ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือใน Star Citizen ตอนนี้การ Salvage เนี่ย มันจะต้องใช้ยาน ยานไซส์2นะครับ ประมาณไซส์2ก็คือจะเป็น Misfortune หรือว่า Vulture นะครับ ขั้นต่ำเนาะในการที่จะเล่นSalvage ได้ซึ่งราคาสูงเนาะ ส่วนลำนี้ก็คือมาในราคา ถ้าว่าบอร์ด55 store credit ก็อยู่60มั้ง เนาะก็เท่ากับว่ามันราคาถูกลงครึ่งหนึ่งของไอ้พวกนั้นแหละทำให้เราสามารถสัมผัสในการเล่น Salvage ได้นะครับ แล้วก็ เป็นยานอเนกประสงค์แหละนะ <laughs> เป็นยานอเนกประสงค์ที่ติดหัว Salvage ไว้ โอเค อ่ะผมก็เดินวนๆแล้วมีแค่นี้ มันขนของได้เท่าไหร่ มันขนของได้6 SCU นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือน้องจะกิน กินเศษเหล็กเข้ามา แล้วก็ขี้มาตรงนี้นะครับ ปล่อยไข่มานี่ มีปุ่มกด deploy เลื่อนได้ เห็นไหม กดทีก็ retract แต่จริงคือผมคิดว่ามันน่าจะดึงได้เลยแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีกล่องเนาะ แต่เดี๋ยวเราลองไปหาย่อยย่อยแถวนี้กินสักตัวกัน โอเค ยกไม่ได้ แม่งหนักเกินไป โอเค component ที่ผมกดเล่นๆน่ะ มันมี อยู่หลายจุดแหละ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ก็คือแค่ลองมาคร่าวๆเลย โอ้ มีบันไดปีน ห้ามเหยียบ ใครจะไปสน <laughs> เหยียบแม่งเลย โอเค ข้างบนมีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไร มีแค่ emergency อันนี้คือตัวถัง salvage ของเรา ฝั่งนี้ก็ component ได้เหมือนกัน อ่ะเป็นไซส์หนึ่งหมดแหละ อย่างละ111ครับ ก็คือมันใช้งานได้ โอเค อ่ะ ปุ๊บก็มีที่ปีนเนาะ ด้านหลังนี้ สีฟ้านี้คือ interact นะครับ อันนี้กด external storage อยู่ฝั่งขวา โอเค แล้วก็จะมี component บางตัวอยู่ด้านข้างนะครับในนี้มีฟิลให้ด้วย หมดละ มีแค่นี้แหละ ตัวกระติดเดียว นะครับมีปืนมาให้เป็นปืนไซส์1นะครับ โอเค ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้งานอย่างเดียว อ่ะ อันนี้ตัวอย่าง ตัวเล็กนะ เล็กนิดเดียว แต่กว้างอ่ะ ใช่ มันกว้างกว่าโอโรรานะครับ โอโรราจะยาวกว่า เนาะ ปืนก็มีปืนไซส์1มาตรฐาน ลอยขึ้น เนี่ย เสียงเครื่องยนต์ไม่กับยานใน Star Trek โอเค น้องก็มีแค่นี้ ลองเปิดทั้งลำดูดิ มีอะไรให้ interact บ้าง มีห้องนักบิน แล้วก็ฝา มีแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับ โอเค ก็ยาน compact น่ารักน่ารักดีนะ ตัวเล็กนิดเดียว แล้ว ห้องนักบินก็โอเค ก็โล่งเนาะ ถือว่าโล่งตามสไตล์ไอซ์ไซ มีจอ MFD 2 ตัว มีจอ Salvage อยู่ทางขวา สามารถกดปริ้นตรงนี้ได้เลย ก็สะดวกดี ถ้าเป็น Voyager คุณต้องวิ่งลงไปข้างล่าง นะแต่อย่างว่า Voyager มันใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ขนของได้เยอะกว่า โอเค มีอะไร interact ไหม ไม่มีอะไรให้ interact แล้ว ส่วนเก้าอี้ แม่งเอาของ Pursuit มาเลยนะครับ โคใช้ Asset Sub เลย <laughs> Asset เดียวกันนะครับ โอเค ลองไปข้างนอกแล้วลองไปหา อะไรกินให้น้องกินดีกว่า
You are clear to launch.
เร่งธรรมดา 11.4 Nav Mode
Thank you, and please visit again.
โอเค รู้สึกจะเร่งได้แค่สุดแค่ 11.4 อ่ะ 11.5 ประมาณนี้นะครับ โอเคก็คงยานได้ประมาณนี้ ดูสิ หาอะไรกินแถวนี้ได้ไหม โอเคมาถึงซากยานแล้ว ทำไมซากยานมันเป็นสีงี้เนี่ย นะแปลกๆจังเปิดไฟ เป็นเรดิเกตซะด้วย โอเค กดตัว M เข้าสู่ Salvaging Mode มีแอนิเมชัน นี่ น้องกางแขนมาเป็นปู กดใหม่ ปุ๊บ มีฝาปิดแบบปลอดภัยซะด้วย ไม่เหมือนวอเตอร์เลย เปิดซะโล่งเลย โอเค สองหัวขุด สองหัวดูด อันนี้จะไม่ได้ผมตั้งคีย์ไงไปบ้างเนี่ย ลอกไปเลยกันโหสว่างจ้ามาก เปิดสองข้าง ตอนนี้ก็ดูดมาได้2 SCU แล้ว ก็ติ๊กออโต้ไว้นะ แต่มันไม่ยอมดีดออกมา อ๋อแล้วก็โผล่ตรงนี้เลย ปุ๊บ แล้วกล่องที่2ล่ะ กล่อง2มาละ แปลว่าถ้ามี3กับ4ก็น่าจะซ้อนอยู่ ซ่อนอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวลองกดกลางทั้งหมดดู มันไม่ยอมให้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ Salvation นะครับ เดี๋ยวลองกระเทาะแม่งทิ้งดูดิ รู้สึกมันกินช้านะครับ ถ้าเป็น Voyager มันจะกินเร็วกว่านี้มากเลย แต่เพราะคนละไซส์แหละนะครับ Material จะแยกกันนะ เห็นไหม ถ้าไม่ครบ1 SCU มันจะไม่ดีด งั้นผมคิดว่า ลำนี้ มันน่าจะขนได้ 12 SCU นะครับ ทำไมถึงเป็น 12 SCU ใช่ไหม 1 มีไข่นะครับ หรือขี้ที่เราทิ้งมาข้างหลังอะเก็บไว้ในตัวแล้ว 6 อันนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่กด eject อะมันก็จะเก็บไว้ในเนี้ย เก็บไว้ในถังของมันอะอีก 6 นะครับ 6 SCU งั้น รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดอะ ได้ 12 SCU ก็ ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าไม่เยอะเท่า Voyager เพราะ Voyager เนี่ยเราสามารถ วางของ off grid ได้นะครับ พอวางของ off grid ได้คือเราจะวางซ้อนเท่าไหร่ก็ได้ อย่างที่ผมเคยลองก็น่าจะประมาณ 30 หรือ 20 กว่า SCU ซึ่งไม่รู้วางซ้อนไว้ได้ไง แต่วางได้เยอะมากนะครับ <laughs> โอเค เราเป็น นักย่อยที่ดีก็ต้องกินให้หมด เกลี้ยง โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับ RSI Salvation นะครับ ผมว่าเอฟเฟกต์หลังไอพ่นนี่ bug เปล่าวะทำไมมันเหมือนเร่งตลอดเวลาเลย เอฟเฟกต์น่าจะ bug นะครับ ก็ถือว่าเป็นยาน starter ที่ดีนะครับ ที่ใช้งานได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็สามารถ salvage ได้ด้วย คือทำให้เราสามารถ เข้าถึง gameplay salvage ได้ จากที่เมื่อก่อนเนี่ย คุณจะต้องใช้ Voucher หรือว่า Fortune นะครับ หลักๆคือ Voucher ซึ่งราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ซึ่งเป็นอะไรที่ผมคิดอยู่แล้วว่ามันต้องมีนะครับ และเดี๋ยวก็คงจะมี มาอีกนะครับ ในราคาประมาณเนี้ย ถ้า มองตามกำไร ราคาวางขายนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้านะครับ